กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมนี่ food truck ที่อยู่ข้างหลังเรานี่นะครับ
เย้อยากกินจัง
สเต็กหมีใหญ่ใจดี Big Bear Steak ครับคุณผู้ชมนะครับน่ากินมากน่ากิน
Bear Steak น่ากินม
สุดอ่
มาก
าก
นะฮะและสปา
ะ
ครับ
เกตตี้ที่กลิ่นหอมเตะจมูกนะฮะแล้วก็เบอร์เกอร์ที่ว่าเนี่ยก็เป็นฝีมือของท่านนี้เลยครับนั่นก็คือเชฟอาร์มจากร้านสเต็กหมีใหญ่ใจดีนะครับอรุณ
ครับ
สวัสดี
สวัสดิ์
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอถามหน่อยนะคะทำไมสองคนนี้ไม่นั่งคะ
เธอ
รู้ไหมครับว่าทำไมไม่นั่งครับเพราะ
เป็นอะไรลมมันเย็น
ทำไมเราถึงไม่นั่ง
ว่า โดนบางคนแย่งเก้าอี้ไปเรียบร้อย
เดี๋ยวมันหักครับเดี๋ยวมันหักอันตรายครับ
ช่วย ช่วยให้คุณผู้ชมได้ดูหน่อย
ลุกมาสิ
อะไร
ลุกมาให้เขาดูหน่อยนี่
เดี๋ยวมันหัก
คุณแจ็คครับผมต้อง
มันอันตรายไม่กล้านั่งตัวเดียว
โอ้โห นี่นั่งจนไม่สามารถที่จะแยกออกมาได้เลยเนี่ย
สามตัวเลยเห็นป่ะ สามตัวเลย
ดูดิหนึ่งสองสาม
แจ็คแจ็คกะกิน
นี่
ไปเอาอันใหม่มา
ให้เก้าอี้หักเลยใช่ไหม
ต้องถามทีมงานว่ามีเก้าอี้เพิ่มหรือเปล่าเฮ้ย
มีเก้าอี้เพิ่มหรือเปล่า โอ้โห มันขนาดนั้นเลยไอพี่วูดดี้มีอันนึง
นี่นี่
มีป่ะมีป่ะ
วันหลังอะลดน้ำหนักหน่อยนะทำไมจะ
มาแล้ว
เข้าไปหลบทางนั้นทำไม
ต้องนั่ง ทำไมจะต้องมีเก้าอี้ตั้งสามตัวขนาดนี้
ต้อง
อืม
ให้ดูหน้าตาของเบอร์เกอร์นี่คุณผู้ชม
นี่ เมนูมีอะไร
น่าทานมาก
ใช
บ้างครับคุณ
่
อ่ะ
พี่วันนี้เมนูเด็ดๆมีอะไรบ้างครับ
นี่
เราเริ่มจากตัวแรกเลยดีไหมครับ
ครับ
ครับผม
ตัวแรกเป็นเอ่อเอ่อสลัดทูน่านะครับกับน้ำมันงาญี่ปุ่น
นี่
สลัด
ที่
อ่ะหนู
ทูน่า
กิฟต์กำลังจะ
คงหนู
ใช่
ทานอยู่
หนูคงกินได้แค่อันนี้แหละ
ใช่ครับตัวนี้ healthy มากเลย แล้วก็ตัวที่สองเป็นไส้กรอกอบชีส แล้วก็มอสซาเรลล่าขนมปังกระเทียมตัวนี้เลยครับ
ไหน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 ตัวนี้
อุ้ยมาโชว์แล้ว
ตัวนี้นะครับไส้กรอบอบชีส
ครับ แล้วก็ขนมปังกระเทียม
อันนี้มันทอดไหมคะแต่มันมันอะเนาะ
ครับ และและนี่เบอร์เกอร์อะไรฮะ
เบอร์เกอร์ทั้งหมดเรามีเป็น สาม อย่าง มีแบบเป็นคลาสสิกอเมริกันคลาสสิกนะครับ
ก็จะมีเนื้อกับชีส
ค่ะ
ใช่เนยกับชีสเป็นอเมริกัน
ชีส
ครับ
คลาสสิกเลย
อะ
และ
แล้วก็
ชีส
นี่คือ
เป็นนี่เป็นเอ่อเม็กซิ
อะ
อุ้ย
กัน chipotle เบอร์เกอร์
นี่ไง
อันเนี้ย
อันนั้นมีอะไรไข่มีอะไร
ใช่
นี่ไง
ตรงกลางอะคะ
มีครีมชีสมีชีส
อ๋อครีมชีสอืม
แล้วก็เอ่อพริกเนี่ยเรานำเข้าจากเม็กซิกันเลยเป็น chipotle แล้วก็มามาผสม tomato แล้วก็ผสมกันแล้วก็
อืม
ทาข้างบนจะเผ็ดรสอันนี้คนไทยชอบมาก
อืม
ครับ
และนี่ล่ะนี่ล่ะนี่คือ
ครับเม็กซิกัน ไอ้ตัวนี้ก็เป็นของเด็กๆหน่อยเทอริยากิเบอร์เกอร์นะครับ
ครับ
Hawaiian นิดนึง แล้วก็เอาเอ่อ
อ่า
สับปะรดไปย่าง แล้วก็มีโคสลอข้างบนครับ
ว้าว สีสวยอะสีดูน่าทาน
ชิโพเล่
ครับ
มาก
มีอันนี้ประกอบไปด้วยอะไรใหม่นะฮะ
เอ่อมีเป็นพริกแห้งของเม็กซิกันครับ chipotle เขาเอาไป dry แล้วก็ไป smoke นะครับ
โอ้โหเต็ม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 ลดน้ำหนัก
เสร็จแล้วก็
มันมัน
ผสมมะเขือเทศนะครับ
เต็มเต็มเต็ม
อร่อย
แล้วไปผัด
เต็ม
ดูน่ากินมากเลยอะ
ดูครับดูนะครับดูนะครับนี่กล้ามนะเล่นกล้ามอยู่นะ
อะไร แล้วยังไง
เออ
ขอคำหนึ่ง
อะไรนะขอคำหนึ่ง
โอ้ ยหนูก็อยาก
เบอร์เบอร์เกอร์
ลด
กิน
นี่ปฏิเสธไม่ได้
น้ำหนัก ฮะ
ห้ามปฏิเสธเบอร์เกอร์เลย
ว้าว
โอ้ ว้าว
สามตัวนี้เป็น
อยู
signature ของร้านเลย
่ อุ้ยไม่ทำเล่นใหญ่ขนาดนี้สิ
โอ้โห ไม่ได้ไง
เด็ดจริงเด็ดจริงแสดงว่าเด็ดจริง
อืม
อ้อยแล้วอ้อยจะ
ถ้าเบิ้ลเนี่ย ถ้าเบิ้ลนี่คือเด็ดจริง
ไอ้ไอ้ ต้องกิน
ลดน้ำหนักอยู่พี่
ไม่เป็นไร ช่างก่อนอันนี้มันของดีอันนี้
พรุ่งนี้เริ่ม
เริ่มเริ่มพรุ่งนี้ไม่เป็นไรกินก่อนกินก่อน
ของดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยรีบกินใหญ่เลยอะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อืม
เป็นไงตายป่ะตายป่ะ
อ้าย
อีกคำหนึ่ง
เอ้ย
เอาอีกคำ
แจ็ค
นี่เชฟอาร์มนี่ต้องขอบอกนิดหนึ่งนะครับว่าเคยอยู่
โดนไล่ออกแน่
อร่อยมาก
ที่ ลาสเวกัสนะครับเป็นร้านที่ได้รับมิชลินสามดาวร้านอะไรนะครับ
อร่อยมากเอฟ
ชื่อกีสวาครับ
ค่ะ
กีสวาอยู่ที่โรงแรมไหนฮะ
ซีซ่าพาเลสครับ
ซีซ่าพาเลซเป็นร้าน
ใช่เป็นร้านฝรั่งเศสเป็น fine dining ครับเขามาเปิดสาขาที่อเมริกา
เออ
แต่จริงๆ ตัวเชฟจริงๆเนี่ยเชฟกีสวาเนี่ยเขาอยู่ที่ฝรั่งเศส
ครับ
เขามีร้าน star มิชลินที่ดังๆเนี่ยประมาณสิบกว่าร้าน
ครับ
ทั่วโลก
อ่าแล้วคุณก็เป็นซูเชฟอยู่ตอนนั้น
ค่ะ
ใช่เป็น sous chef ตอนนั้น
ย้ายมาไทยนานหรือยังครับ
น่าสงสาร
ก็ประมาณสักปีหนึ่งแล้วครับได้แล้วครับ
อืม
สักปีหนึ่ง
ทำไมถึงตัดสินใจไม่เปิดร้านอาหารเนาะเปิด
อืม
food truck แทนเพราะอะไรอร่อยมากอร่อยมาก
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ผมกลับเมืองไทยเนี่ยผมเอ่ออยากมาเปิดโรงเรียนสอนอาหารให้เด็กด้อยโอกาส
ครับ
ครับ
อุ้ยน่ารักจัง
แต่เสร็จแล้วคือ ทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันยังไม่อำนวยนะครับ ก็เลยเอออยากเออทำ
ค่ะ
food truck นี่เพื่อว่าจะได้ express ตัวเอ่อตัวผมเองนะครับเกี่ยวกับอาหารให้ทุกๆคนได้รู้
อืม ครับ
ครับ
ค่ะแล้ว
แต่แต่
อืม
แต่เมนูนี้ต้องขอบอกว่าต่างจาก food truck อื่นเลยเนาะ
ครับผม
เนาะ
ใช่
แต่ว่า
ใช่
แล้ว
ใช่
กิ๊บอยากรู้กิ๊บอยากรู้อีกหนึ่งอย่างว่าเขาอ่ะไปทำเปิดที่เป็นสไตล์ฝรั่งใช่ไหมคะพอมาอยู่เมืองไทยต้องปรับรสชาติให้มันเข้ากับปากคนไทยไหมคะ
อ๋อเขาต้องครับต้องปรับครับแน่นอนก็ก็ครอบครัวผมนี่แหละเป็นคนทีมว่ารสชาติมันโอเคหรือเปล่านู่นนี่
ค่ะ
อ่า
นั่นเพราะเราอยู่เมืองไทยเนอะเราก็ต้องทำรสอาหารที่แบบรสชาติที่คนไทยชอบใช่ไหมครับ
ไทยสไตล์ไทย
แล้วแล้วเห็นว่า
ใช่
สไตล์
เคยทำเมนูให้กับเอ่อประธานาธิบดีฝรั่งเศส
ประธานานิโคลัสครับเป็น ex president ของฝรั่งเศส
ให้ใครนะครับ
ทำอะไรอะคะ
นิโคเอ่อประธานาธิบดีนิโคลัส
อืม
ครับ
ทำอะไรอะคะเมนูอะไร
มันเป็นอาหารเออเขาเรียกว่า signature ครับมันมีประมาณสิบหกเอ่ออย่างอะครับ
ค่ะ
อื
ก็ค่อยๆทำค่อยๆทำไปตอนนี้อยู่ที่กิสวาเขาก็มาทานครับ
ม
โอ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
้
แจ็ค
ครับผม
กินแล้วเหรอฮะ
หั่นไป
หมดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
เป็นปลาครับเป็นปลา
ปลานี้เป็นทอดหรือว่าย่าง
ปลากินได้ไม่อ้วน
อันนี้เป็นทอด
โอ้
อ๋อทอด
ครับ
อ้าวเหรอ
ค่ะ
ครับเป็นแบบแซลมอน
นี่ขายนานหรือยังครับร้านนี้คุณผู้ชม
เปิดมาเกือบเดือนแล้วครับ
เกือบเดือน
feedback
ที่แบบดีมาก
คุณผู้ชม ดีมากถึงขั้นที่เราต้องติดต่อไปเลยนะครับคุณผู้ชมดีมาก
ใช่ใช่
ราคา
จริง
อร่อย
ไม่แพงด้วยอ่ะ
ๆสี่สิบเก้าบาท
เดี๋ยวนะ สี่สิบเก้าบาทนี่
เออ
ใช่ครับเริ่มต้นสี่เอ่อสเต็กอกไก่ครับเริ่มที่สี่สิบเก้าบาทใช่แล้วก็มีตัวอื่นก็คือมีแบบคนทั่วไปทานได้อยากกินแบบดีหน่อยแล้วก็มีเนื้อออสเตรเลียนะเนื้อไทยแล้วก็มีครับ
คืออะไรทุกเมนูเหรอหรืออะไรคะ อืมเริ่มที่สี่สิบเก้าบาท
เนื้อออสเตรเลียเนี่ยเป็นแบบไหนฮะ
ความ เป็นเออเรามีสองตัวเรามีเป็น ribeye แล้วก็ striploin นะครับเป็น
ครับ
grain fed นะครับ
แล้วแล้วแล้วประมาณกี่บาทต่อต่อจาน
เอ่อถ้าเกิดเป็นตัวนี้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า
อ่า แล้วถ้าเป็นเบอร์เกอร์อย่างที่ผมทานไปเหรอฮะ
ใช่ ถ้าเกิดเป็นตัวนี้เป็นเบอร์เกอร์หมูเอ่อเม็กซิกันก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
อ่าเอาละครับ ตอนนี้มาเฉลยดีกว่าว่าร้านเนี่ยนะฮะตั้งอยู่ที่ไหนนะสเต็กหมีใหญ่เมนูหรือว่า Big Bear Steak
ครับ
อยู่ที่ใช่อุดมสุขสามสิบเก้าครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะขยายสาขาแล้วอยู่เส้นนั้นแหละอุดมสุขครับ
อุดมสุขสามสิบเก้าก็อยู่ที่สุขุมวิท
ครับ ใช่ครับใช่ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะสุขุมวิทซอย
ซอยเอ่อร้อยหนึ่งคิดว่านะ
เนี่ยบางทีอุดมสุขจะจำไม่ได้ว่าซอยอะไรจริงๆอุดมสุขเนี่ย
จำไม่ได้จำไม่ได้จริงๆตัวนี้
ไม่
อุดมสุขอุดมสุขซอยอะไรฮะสุขุมวิทซอยอะไรอุดมสุขเนี่ยร้อยกว่าใช่ไหม
แล้วจะขยายสาขา แล้วแล้วจะขยายสาขานี่เพื่ออะไรอะคะ
ไม่มีใครรู้เลยเหรอที่นี่
ก็คือตอนนี้คือเปิดแบบข้างทางอยู่แต่เรา
ร้อย
อ่าฮะ
จะเปิดเป็นห้องแถวแล้ว
อ่า
อ๋อทีนี้จะเปิดเป็นห้องแถว
นะครับ ใช่เพราะเออเราจะเออมีคนมาติดต่อหลายคนเลยอยากเขาอยากเป็นเจ้าของธุรกิจนะ
มันอยู่ มันอยู่ตรงไหนของซอยอุดมสุขอะครับ
ค่ะ
สามสิบเก้าครับซอยสามสิบเก้าเลยสามสิบเก้าอยู่ข้างหน้าเลย
อ๋อสามสิบเก้าเลยอ๋อ ข้างหน้าซอยสามอุดมสุขสามเก้าเลยอ๋
ข้างหน้าเลยใช่ใช่ใช่แล้วก็
อ๋อ โอเค
อ
อีกสาขาหนึ่งที่กำลังจะเปิดเนี่ยติดตามตาม Facebook ได้เลยไม่เกินเดือนนี้รับรองเจอกันแน่นอนครับ
ครับ Facebook คือ
ค่ะ
เอ่อสเต็กหมีใหญ่ใจดีครับ
แล้วแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากไปทานเนี่ยไปได้กี่โมงคะ
อ่า
เปิดห้าโมงถึงเที่ยงคืนครับ
อ่ะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ช่วงกลางวันล่ะคะ
กลางวันก็ผมออกงานอีเวนต์ต่างๆนานาครับ
อ่
นั่นไง
ตามออฟฟิ
อื
า
ศนะครับ
มค่ะ
แน่
ครับ
เอาละค่ะ
ช่วงที่แล้วธัญญาไม่ได้พูดช่วงนี้จัดเต็มเลยนะครับ
จัดไปพี่อะ
โอ้กินเมื่อกี้กินกำลังอร่อยมากเลยค่ะก็กินให้ไง
มีอะไรจะพูดอีกไหม คุณปิดรายการดีกว่าธัญญา
ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากไปทานนะคะห้าโมงเย็นที่อุดมสุข
ใช่ครับ
ครับ
นะคะอ๋ออุดมสุขสามเก้า
สามสิบอุดมสุขสามเก้าใช่
ครับ
โอเคค่ะ
สุขุมวิทร้อยหนึ่ง
กด subscribe ปุ่มเดียวกดแล้วคุณจะรู้ว่า ข่าวสารยอดฮิตแน่นปึกปึกสนุกไร้ขีดจำกัดเนี่ยมันเป็นยังไงคะ กดค่ะ you subscribe ค่ะ